เขาจะว่าไอ้นั้นมันบ้า มันมาทำนาให้นกอยู่มันมันจะเอา มันจะกินอะไร แปลงนี้คอยดูนะครับ หว่านข้าวเสร็จอีกประมาณสิบห้าวันมาดูได้เลยนกเต็มเลยครับเป็ดหงส์ เต็มแปลงเลย นะครับ แต่ช่วงที่ว่า เราหว่านเมล็ดพันธุ์เข้าไปเนี่ยเราต้องป้องกันนกไม่ให้ลง มันมีช่วงอยู่ครับมันมีมันมีขั้นตอนอยู่ ถ้าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเราหว่านปุ๊บ นกลงนกกินหมดนะครับเป็ดหงส์กินข้าวด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเรา ป้องกันได้คือขับไล่เขาช่วงนั้นประมาณทนประมาณสิบวันถึงแปดวันเข้าน้ำ เข้าน้ำข้าวมันจะออกประมาณขนาดขนาดนี้ละ นกมันจะกินมากินแมงอะไรเงี้ยมันไม่มีไม่ไม่มีผลต่อลาบไม่มีผลต่ออะไรแล้วทีนี้ ครับ อันนี้ความคิดผมนะครับ แล้วก็ผมก็ทำมาแล้วด้วย แล้วก็เห็นในในแปลงนาผมมีนกกระเป๋าเมื่อกี้ อ่านั่นนะครับ
พี่ไว้ทำงานร่วมกับนกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทำมาตั้งแต่หลายปีแล้วสี่ห้าปีแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยครับก็ รู้สึกว่ามันเหนื่อยกายแต่มันสุขใจครับ
เหนื่อยกายแต่สุขใจนะคะทุกทุกหลายๆอาชีพเลยถึงแม้ว่าทำแล้วบางทีมัน
ครับ
ต้นทุนอาจจะจมบ้างแต่สุดท้ายก็มาจบที่คำว่าสุขใจ
สุขใจครับใช่แล้วครับ
แล้วทุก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 วันนี้เป็นเป็นไงบ้างคะเอ่อ
ก็เนี่ยสภาพทุกวันนี้ครับ
<laughs>
ก็เห็นอยู่แล้วเพราะว่า เริ่มแรกความเป็นมาที่เราทำจนว่าเราเห็นนกอ่ะ ไม่มีใครรู้ว่าเราเราทำอะไรมา ทุกคนในประเทศนี้ไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรมา
แล้วทุกวันนี้เขารู้ยังคะ
ก็ผมก็ไม่ทราบครับเพราะว่าผมก็ทำทำตามความคิดของผมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าตรงนี้ได้ตรงนี้ไม่ได้แล้วก็แก้ไขในปีหน้าแก้ไขในคราวต่อไปอะไรเงี้ยครับ ที่เห็นนกเยอะๆอยู่ทุกวันนี้ ผมผ่านอะไรมา เยอะมาก ครับเยอะมาก
สิ่งที่อยากจะนำเสนอให้คนละแวกเนี้ยเขารู้แล้วแหละว่าเราอะทำงานเกี่ยวกับนกแล้วอยากให้คนข้างนอกอะค่ะให้วัยรุ่นวัยรุ่นที่เขาแบบว่าไม่เคยมาเห็นไม่เคยมามาคลุกดินมาอยู่กับกลิ่นอายธรรมชาติเนี่ยอยากให้เขาเข้าเข้ามาตรงนี้มาสัมผัสตรงนี้ไหมคะ
อยากเข้ามาศึกษาแล้วมามามาดูแล้วก็เปรียบเทียบระหว่างการที่ว่าวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นที่ว่าเกเรอะไรเงี้ยก็ไปกับการที่ว่าเรามาช่วยกันทำตรงเนี้ยมันเป็นชื่อเสียงให้กับตำบลของเรา เราปกป้อง อีกฝั่งหนึ่งล่า เราอนุรักษ์ อีกฝั่งหนึ่งฆ่า
พูดตรงๆเลยนะคะว่านกบางทีเนี่ยที่เขาเอาไปล่าเนี่ยเขาอาจจะเอาไปกินบ้างเอาไปขายบ้างแต่อยากจะบอกว่าหมูเป็ดไก่เราก็พอได้กินแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราเว้นเว้นนกที่มันสวยงามไว้บ้างเราไปกินอย่างอื่นแทนก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ <laughs> แต่ตอนนี้ความเข้าใจของ ผู้นำท้องถิ่นความเข้าใจของชาวบ้านก็เริ่มเริ่มเริ่มจะเขาจะเรียนรู้ไปเองว่าเออสิ่งที่เราทำมันมันมันสวยฮะสวยงามอะครับใช่ไหมครับคือเราทำด้วยความรัก ถ้ารักไม่รัก ทำไม่ลง
ใช่ค่ะ
คือทำไม่ได้
ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าว่าถ้าว่าไม่มีใจก็ทำไม่ได้ทุกๆอาชีพเลยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวอยากจะมาถ่ายรูปนกนะคะก็ติดต่อทีมงานมาได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่ ล่านกอ่ะอยากให้อยากให้หยุดแล้วก็อยากให้เห็นใจเห็นใจด้วยกันเพื่อนร่วมโลกด้วยกันแล้วก็เห็นใจสัตว์ที่อยู่โลกเดียวกับเราด้วยค่ะ
นอร์มอนกับเรือ